ต้นฉบับคลิปจากโพทีเมอร์ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอโดครับผมไอเชี่ย
ฮะทางสะดวกฮะไปปล้นของผีดีกว่า อุ๊ยเฮ้ไฟกระพริบกระพริบแบบนี้มันหรือว่ารัสมันจะมาแล้วเหรอ
เอ๊ะเสียงแบบนี้ผู้เล่นอยู่แถวนี้แน่เลยเอ๊ะเจอตัวแล้วเย่เอ๊ะเอ๊ะอุบาทชาโชกันโจตกลงคาอี
ไม่นะเดตบีเลิกเอ๊ะอะไรอ่ะ เอ๊ะ <laughs> จู่ๆห้องก็สว่างเอ้าแล้วผีมันหายไปไหนแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ยังโผล่มาหลอกอยู่เลยก่อนมันจากไปมันด่าว่าเราอุบาทเราอุบาทตรงไหนวะไหนดูอวตารสิอืมเอ้าก็ปกตินี่ไม่เห็นอุบาทตรงไหนออกจะน่ารักนะช่างมันไปชั้นต่อไปดีกว่าอืมห้องนี้จะมือไฟกระพริบหรือว่าอย่าบอกนะว่ารัสมันกลับมาอีกแล้วไม่นะเราต้องรีบหนี
โอ้ยนั่นเสียงผู้เล่นนี่มึงอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เสียงแบบนี้มันแอมบดนี่
เจอกูตายนี่มึงแต่งตัวชี้อะไรมึงสกิดเห็นแล้วจะอ้วกอีกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูได้ลองเจ็ด
เฮ้ยกลัวจังเลยเอ๊ะฮะ เอานี่มันมาหลอกหรือมันมาด่าวะเนี่ย กลับมาแล้วเหมือนไอ้พวกนี้มันลุมหัวมาหลอกด่าแล้วก็จากไปโธ่อะไรกันเนี่ยนี่เขาแต่งตัวผิดตรงไหนเหรอก็แต่งออกจะน่ารักนี่นะช่างมันไปต่อไปดีกว่าเนื้อฉันต่อไปจะเจอผีตัวไหนนะ
เอ้ยจำติดตายจนมันตายแน่กูกูต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนเฮ้ยรันเมื่อกี้กูเจอสกินอย่าพูดถึงมันนะเว้ย <laughs> ผู้เล่นกูรู้นะมึงแอบอยู่แถวนี้กูตามตัวมึงมาอยู่กูได้เกณฑ์มึง หนีไปก็หนีไม่พ้นหรอกกูก็จะเจอตัวมึงแล้วเออนั่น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 มีเสียงแสดงมันแอบอยู่ในตู้อย่างนี้ต้องเช็ค <laughs> แอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะผู้เล่นจ๋าอยู่ตู้ไหนนะ อืมอันนั้นนั่นมีเสียงอีกแล้วบานนี้นี่เองแหมเหมือนยั่วให้หาแหมคิดว่าเขาจะไม่เจอเหรอ เออยันแม่นั่นมันตัวเฮียอะไรมันอุบาทชิบหาย <laughs> จะปลอดภัยวันตายแน่กูกูไม่กล้าเปิดแล้วเอาเป็นว่ากูไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันไม่รู้มันอยู่ที่นี่เลยแล้วกันนะไปดีกว่าเฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เออ
เสร็จกูไงไอ้ผีโง่แค่นี้เนียนก็ไปชั้นต่อไปได้แล้วไปก่อนละจ้า
แล้วแล้วอันโดมันก็โดนระงับสั่งไหลได้
สมควรแล้วแม่งเอ๊ะ
<laughs> พวก
เสียงนี่มันแจ็คนี่
พวกพวกแต่ละช่วยกูด้วย
อะไรไปเจออะไรมาเพื่อน
สกินมันใส่ชุดหูแมว
อะไร
นะนั่นไงกูบอกแล้วกูไม่ได้ตาฝาดใช่กูเห็นเต็มสองตาเลยมันใส่ชุดหูแมวแอบอยู่ในตู้กูว่ามันต้องทำอะไรประหลาดประหลาดอีกแน่เอางี้เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินเอาเงินของพวกมึงทั้งหมดมาเก็บไว้ที่กูก่อนแล้วเดี๋ยวกูเอาไปซ่อนเองเออฮะ
เออ เอ๊ะอะไร
ก็เพื่อความปลอดภัยไง